สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่กับนาฬิกาสองเรือน เป็นยี่ห้อรีเก้ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ที่เอามาให้ดูทีเดียวสองเรือนก็เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยมีจุดแตกต่างกันน้อยมาก ถ้าทำเป็นสองคลิปก็จะเสียเวลาคนดูเปล่าๆ ก็เลยทำเป็นคลิปเดียวไปเลยจะดีกว่า เรือนทางซ้ายคือ แอล จี แปดเก้าห้าแปด ส่วนเรือนทางขวาคือ แอล จี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า ซึ่งทั้งสองเรือนนี้สเปคจะเหมือนกันเลย ก็คือเป็นนาฬิการะบบควอตซ์ใช้เครื่องจีนรหัส เอส แอล สองแปด ส่วนฐานที่ให้มาก็เป็นรหัส เอส อาร์ หกสองหก ไม่มียี่ห้อ ซึ่งก็ดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ แต่คิดว่าก็คงดีกว่าเป็นฐานรหัส แอล อาร์ ส่วนตัวเรือนก็จะเป็นวัสดุอัลลอยครับ กระจกเป็น mineral glass ตัวสายเป็นสแตนเลสแบบพับ ทีนี้ก็มาดูรายละเอียดทีละจุดกัน เริ่มจากหน้าปัดก่อน ทั้งสองเรือนที่ผมได้มาหน้าปัดเป็นสีเดียวกันครับ ก็คือสีดำ ตัวพื้นผิวไม่ได้มีลวดลาย ไม่ได้มีความเป็น sunburst ตัว marker เนี่ยทำมาเหมือนกันเลย ก็คือเป็นก้อนๆ แล้วก็กัดด้านบนเป็นหลุม แล้วก็มีการถมพรายน้ำทับ ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบ marker ลักษณะแบบนี้ เพราะว่ามันเรียบร้อยแล้วก็ใส่พรายน้ำได้เยอะ ที่ครึ่งบนของหน้าปัดก็จะเหมือนกันทั้งคู่ครับ ก็คือจะมีแค่ชื่อกับโลโก้ของแบรนด์ ซึ่งจะเป็นแบบ apply ด้วย ส่วนครึ่งล่างก็จะมีข้อความเยอะแยะเลยทั้งคู่ แต่ว่าจะเขียนมาไม่เหมือนกัน โดยตัว แอล จี แปดเก้าห้าแปด จะมีการเขียนข้อความน้อยกว่า แต่ว่าจะค่อนข้างมั่วเยอะกว่า เอาจริงๆ ถ้าตัว แอล จี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า ตัดคำว่า Profession ออกก็จะเยี่ยมเลย แล้วตรงตำแหน่ง สาม นาฬิกาก็จะมีช่องวันที่ ซึ่งตรงเนี้ยจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย ก็คือตัว แอล จี แปดเก้าห้าแปด เนี่ยจะมีการตีกรอบสีเงินล้อมรอบ ส่วน แอล จี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า เนี่ยจะไม่มี แต่ว่าจะเป็นการติดไซคอบมาให้แทน ส่วนจุดที่แตกต่างกันมากที่สุดในหน้าปัดอันนี้ก็คือตัวชุดเข็ม ที่ตัว แอล จี แปดเก้าห้าแปด เนี่ยจะเป็นทรง ทูดอ ส่วน แอล จี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า เนี่ยจะเป็นทรงโรเล็ก ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ bezel ทั้งสองตัวนี้จะเป็นคนละทรงกัน โดยที่ตัว แอล จี แปดเก้าห้าแปด เนี่ยจะมีฟัน bezel เนี่ยที่ถี่กว่าแล้วก็ละเอียดกว่า แต่ว่าทั้งสองตัวก็จะหมุนได้ทางเดียวเหมือนกัน แล้วก็มี หกสิบ คลิกเท่ากัน ความรู้สึกตอนหมุน แอล จี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า จะ smooth กว่า แต่ว่าก็จะคอนมากกว่าด้วย ส่วนตัว Insert ทั้งคู่ก็จะมีความคล้ายกัน แต่ถ้าดูจริงๆจะเห็นว่าตัวฟอนต์ที่ใช้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย ส่วนคุณภาพก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทั้งคู่ แล้วก็ตรงตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกาก็จะมีพรายน้ำมาให้ทั้งคู่ด้วย ทีนี้ในส่วนของตัวเรือน จุดเดียวที่แตกต่างกันของทั้งสองเรือนเลยอ่ะก็คือตัวของ crown guard ซึ่งตัว แอล จี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า เนี่ยจะมี crown guard ส่วน แอล จี แปดเก้าห้าแปด จะไม่มี ส่วนนอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดเลย ก็คือเป็นอัลลอยชุบเงาทั้งคู่ ส่วนเม็ดมะยมของทั้งคู่ก็จะเป็นทรงเดียวกัน จะต่างกันตรงที่ แอล จี แปดเก้าห้าแปด เนี่ยจะมีการสลักชื่อแบรนด์ ส่วน แอล จี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า จะไม่มี ส่วนวิธีใช้ก็จะเหมือนกันทั้งคู่ ก็คือดึงเม็ดมะยมออกมาได้เลย โดยจังหวะแรกเนี่ยจะเป็นการตั้งวัน ส่วนจังหวะต่อมาก็จะเป็นการตั้งเวลา ในส่วนของสายทั้งสองตัวก็จะเหมือนกันเลยครับ ก็คือเป็นสแตนเลสแบบพับที่มีการเก็บขอบเก็บรอยต่อมาได้ดี แต่ว่ามันน่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาไม่ได้มีการขัดเงาที่ข้อกลางมาให้ พอมันเป็นการขัดด้านทั้งเส้นแบบเนี้ย มันก็เลยค่อนข้างที่จะ contrast กับตัวเรือนที่เป็นแบบชุบเงาไปหน่อย ไว้ถ้ามีโอกาสผมจะลองขัดเงาข้อกลางให้ดูว่ามันจะดีขึ้นขนาดไหน ส่วนตัว buckle ก็จะเป็นแบบปีกผีเสื้อ แล้วก็ล็อกด้วยปุ่ม แล้วที่ตัวสายก็ไม่ได้มีการสลักโลโก้หรือชื่อแบรนด์อะไรไว้เลยทั้งคู่ ในส่วนของฝาหลังทั้งสองเรือนก็จะใช้ฝาหลังเหมือนกัน ก็คือเป็นแบบงัด ซึ่งก็จะเห็นจุดงัดได้จากตรงนี้ ส่วนการสกรีนด้านหลังก็จะมีบอกว่าเป็น water resistant แต่ไม่ได้ระบุมาว่าเท่าไหร่ อันนี้ก็สามารถไปดูได้ที่หน้าปัด แล้วก็จะมีการระบุว่าเป็น full stainless steel ซึ่งตรงนี้เชื่อถือไม่ได้ เพราะว่าผมดูออกว่าตัวเรือนเนี่ยมันเป็นงานชุบ ปกติแล้วงานชุบเนี่ยจะไม่ได้ใช้กับตัวสแตนเลส เพราะว่าสแตนเลสมันสามารถขัดเงาได้ ซึ่งการเขียนอะไรที่ไม่ตรงตามความจริงแบบนี้ผมจะไม่ชอบเลย ทีนี้ก็มาวัด case size กัน โดยที่ผมจะเริ่มจาก แอล จี แปดเก้าห้าแปด ก่อน ความกว้างจะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปด ถ้ารวมเม็ดด้วยก็จะประมาณ สี่สิบหก lug to lug ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า ความหนาก็อยู่ที่ สิบสองจุดห้า ไซส์สาย ยี่สิบ มิล ส่วน แอล จี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า ความกว้างจะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสอง ถ้ารวมเม็ดด้วยก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ซึ่งจุดที่มันต่างกันก็คือความกว้างของ bezel ที่ แอล จี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า เนี่ยจะกว้างกว่าเล็กน้อย lug to lug ก็อยู่ที่ ห้าสิบสอง จุดห้า พอๆกัน ส่วนความหนาก็อยู่ที่ สิบสองจุดห้า ก็ใกล้เคียงกัน ส่วนสายก็ ยี่สิบ เท่ากัน เพราะว่าเป็นสายแบบเดียวกัน พอมาอยู่บนข้อมือขนาด หกจุดห้า นิ้วของผมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับนาฬิกาอีกสองเรือนในกลุ่มราคาประหยัด เนื้อหาตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนอยู่พอประมาณแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะถามอะไรหรืออยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ส่วนถ้าใครใจดีอยากจะกดติดตามกดไลค์หรือกดแชร์ผมก็จะขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วท้ายคลิปก็จะมีการทดสอบพรายน้ำให้ดูด้วย ยังไงก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ